ปัญหาในรอบนี้ก็คือว่าจังหวะในการถอนตัวของประธานาธิบดีไบเดนก็คือถอนตัวในเวลาซึ่งผ่านช่วงเวลาที่พรรคเดโมแครตของสหรัฐเนี่ยจะมีโอกาสจัด primary ได้แล้วพรรคเดโมแครตของสหรัฐไม่มีเวลาจัด primary แล้ว เพราะว่ามันอยู่ในช่วง 3 เดือนสุดท้าย มันทำไม่ทันแล้ว รองประธานาธิบดีก็เลยมีโอกาสในการยกหูโทรศัพท์ แล้วก็ดึงให้บรรดา delegate คณะผู้บริหารของพรรคเดโมแครตหลายคนเนี่ยมาสนับสนุนเธอ โดยที่เธอไม่ต้องชนะในกระบวนการการ primary เลย คือในบรรดาสุภาพสตรีซึ่งมีแววว่าจะเป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีของพรรคเดโมแครตในสหรัฐได้เนี่ยซึ่งมีหลายคนนะฮะที่มีประสบการณ์และมีบารมี แล้วก็มีความรู้ความอ่าน แล้วก็มีความชาญฉลาด แล้วก็มีความเก่งเนี่ยคือพูดง่ายๆคือผู้หญิงเก่งๆในพรรคเดโมแครตเนี่ยเยอะ แต่บังเอิญจังหวะในชีวิตมันอาจจะไม่ให้ หรืออาจจะไม่ได้มีความทะเยอทะยานเท่ากับคามาลาแทนที่คุณจะได้ The Rock Newsom Clooney Michelle หรือ Hillary คุณได้คนซึ่งไม่เคยพิสูจน์ตนเองว่าสามารถชนะการเลือกตั้งในสนามใหญ่ได้เลย แล้วคุณได้คนซึ่งเกาะไบเดนมา โดยความที่ไบเดนตอนนั้นถูกแรงกดดันให้เลือกรองประธานาธิบดีที่ต้องเป็นผู้หญิงและเป็นคนผิวสี ประชาชนชาวอเมริกันที่เป็นสมาชิกพรรคเดโมแครตควรจะมีสิทธิ์ในการเลือกตัวแทนพรรคที่ตนเองนิยม ไม่ใช่จู่ๆถูกบีบบังคับโดยแกนนำพรรคหรือในทุนว่าจะต้องเป็น DEI Hire คนนี้ Democratic Party ในรอบนี้เนี่ยเป็นพรรคซึ่งเสนอคนซึ่งจะลงสมัคร ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีโดยที่ จะแย่งชิงตำแหน่งจากทรัมป์นะฮะ ทรัมป์เนี่ยเหมือนเป็น presumptive nominee ของพรรค Republican มาเป็นเวลานานแล้วตั้งแต่ที่เขาพ่ายแพ้การเลือกตั้งรอบที่แล้ว ที่เขาคล้ายๆกับไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ โดยที่เขาเชื่อว่าเขาเนี่ยแหละชนะการเลือกตั้ง แต่ว่าถูกโกง แล้วก็วาทกรรมไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งว่ามีการโกงการเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นวาทกรรมที่ทำให้ทรัมป์เนี่ยถูกดำเนินคดีความและถูกหาเรื่องว่าเป็นคนซึ่งไม่ได้ยอมรับในระบอบประชาธิปไตย หลายคนไม่ได้เชื่อว่าทรัมป์เนี่ยเปลี่ยนไปนะฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยกลไกพิเศษในการที่จะให้ท้ายคนซึ่งไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งในสหรัฐมันไม่มี เพราะฉะนั้นถึงเวลาเนี่ยต่อให้ทรัมป์ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งเนี่ยก็ไม่มีใครออกมาช่วย มีแต่การถูกดำเนินคดีด้วยซ้ำที่เขาได้ไปพยายามที่จะโน้มน้าวให้เลขานุการแห่งมลรัฐจอร์เจียนะยกตัวอย่างหลายมลรัฐไม่ใช่แค่ที่จอร์เจีย แต่ว่าหลายมลรัฐ ที่เขาพยายามที่จะใช้อำนาจที่มีอยู่ไปโน้มน้าวให้ไม่ประทับรับรองผลการเลือกตั้ง รวมทั้งกรณีของไมค์เพนซ์ด้วยนะฮะรองประธานาธิบดี ซึ่งเป็นผู้ซึ่งปฏิบัติหน้าที่เอาค้อนออกมาทุบเคาะรับรองผลการเลือกตั้งเนี่ยหลังจากที่ทรัมป์พ่ายแพ้เนี่ยทรัมป์ก็พยายามโน้มน้าวให้ไมค์เพนซ์เนี่ยแสดงความจงรักภักดีต่อตัวเขาโดยที่ไม่ประทับรับรองผลการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นสปิริตของทรัมป์ในเรื่องของการเป็นขี้แพ้ชวนตีเนี่ยมีอย่างแน่นอนก็คือว่าเป็นคนซึ่งแพ้ไม่เป็น แต่ว่าอย่างไรก็ดีโดยระบบการเมืองในสหรัฐเนี่ยมันไม่มีกลไกพิเศษอะไร ที่จะไปให้ท้ายผู้ซึ่งไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง ในที่สุดแล้วทรัมป์ก็ต้องเล่นตามกติกา แล้วก็กลับมาลงสมัครอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วเขาก็เป็น presumptive nominee ของพรรค Republican มาตั้งแต่วันซึ่งเขาแพ้การเลือกตั้งรอบที่แล้ว เพราะว่าในบรรดาคู่แข่งของเขาคนอื่นเนี่ยไม่ได้มีใครโดดเด่นอย่างแท้จริง อาจจะโดดเด่นในฐานะผู้บริหารมลรัฐ ยกตัวอย่างรอนเดซานเตสเนี่ยบริหารรัฐฟลอริดาได้อย่างดิบดีดีเยี่ยมนะฮะเป็นที่กล่าวขานกันว่าเป็นผู้นำของพรรค Republican ที่สำคัญคนหนึ่ง แต่ว่าพอถึงเวลาต้องมานั่งโต้วาทีชนกับโดนัลด์ทรัมป์จริงๆเนี่ยรัศมีก็กระจายหายไปหมดนะรัศมีก็fade ไปเพราะว่าออร่าสู้กับทรัมป์ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นวิเวกราวาสวามีนะครับอดีตนักธุรกิจ อดีตเจ้าของบริษัท pharmaceutical ที่เป็นอภิมหาเศรษฐีที่เป็นนักโต้วาทีที่เก่งกาจคนหนึ่งเลยเนี่ยวิเวกราวาสวามีเนี่ยออร่าก็สู้ทรัมป์ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นวิเวกราวาสวามีนิกกี้เฮลี่ซึ่งมีความสัมพันธ์ดีกับนายทุนของพรรครีพับลิกันหลายคน ตอนแรกเป็นคนซึ่งได้รับการสนับสนุน ให้เป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันถึงเวลาเฮลี่ก็พ่ายแพ้ต่อทรัมป์แต่ละรอบซึ่งมีการโต้วาที ซึ่งในรอบนี้ทรัมป์แทบจะไม่ต้องโต้วาทีเลยด้วยซ้ำไปเนี่ยเขานอนมาตั้งแต่แรกเนี่ยไม่มีใครที่โชว์ความโดดเด่นที่สามารถเอาชนะใจพี่น้องประชาชนชาวรีพับลิกันได้ เพราะฉะนั้นทรัมป์เป็น presumptive nominee ของพรรครีพับลิกันมาตั้งแต่เขาแพ้การเลือกตั้งรอบที่แล้วมาจนถึงวันนี้ ตามปกติแล้วคนซึ่งพ่ายแพ้การเลือกตั้งเนี่ยจะไม่มีโอกาสเป็นตัวแทนพรรค เพราะว่าจะต้องแสดงสปิริต แต่ว่าบังเอิญคนอเมริกันซึ่งเลือกพรรครีพับลิกันส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ได้เชื่อว่าทรัมป์เนี่ย พ่ายแพ้อย่างขาดลอยนักหนาพ่ายแพ้อย่างฉิวเฉียดมากต่อไบเดน คือไบเดนไม่ได้โดดเด่นกว่ามากสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆคือทรัมป์ไม่ได้ทำให้ความนิยมของพรรครีพับลิกันนั้นลดลง แต่กลับทำให้คนซึ่งปกติอาจจะเลือกรีพับลิกันเนี่ยออกมาเลือกมากขึ้น นะเพราะฉะนั้นเวลาผมบอกว่าในรอบนี้เนี่ยพรรคเดโมแครตของสหรัฐเนี่ย เขาเสนอคนมาท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากทรัมป์เนี่ย ผมพูดอย่างนั้นเพราะว่าทรัมป์โดดเด่นในสมรภูมิของการหาเสียง ในระดับที่มันไม่มีคนอื่นแม้กระทั่งตัวประธานาธิบดีโจไบเดนเอง แล้วก็รองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสเองเนี่ยก็ยังไม่ได้สามารถกินพื้นที่สื่อเท่ากับนายโดนัลด์ทรัมป์ทรัมป์คือตัวเอก ในละครฉากนี้
Ladies and gentlemen, please welcome the next President of the United States,
คือเขาเรียกว่าเป็น lead antagonist หรือจะเป็น lead protagonist ก็ได้
President Donald
แต่ว่าเอาง่ายๆเป็น Ric Flair เป็นตัวร้ายที่อยู่ในที่ที่สูงสุด
J. Trump.
ที่เหมือนกับว่าในรอบนี้เนี่ยถ้า Democrat Party อยากชนะเนี่ยนะฮะตอนแรกเป็นไบเดนตอนนี้เป็นคามาลาเนี่ยจะต้องมาโค่นทรัมป์ให้ได้ นั้นภารกิจในรอบนี้ในการเลือกตั้งก็คือ Democrat จะต้องเสนอคนซึ่งโค่นทรัมป์ให้ได้ การเปลี่ยนตัวจากไบเดนมาเป็นแฮร์ริสเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากหรอก ก็คือว่าโพลในแทบจะทุกสำนักมันสะท้อนออกมาอย่างชัดเจน ว่าไบเดนยังไงยังไงก็แพ้ทรัมป์ ขนาดทรัมป์โดนลอบสังหารเนี่ยก็ยังรอดตาย และพอรอดตายเนี่ยถึงเวลาคะแนนความนิยมที่สะท้อนผ่านการสำรวจของสำนักโพลต่างๆเนี่ยก็ยังกระโดดสูงขึ้นกว่าเดิมอีก เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนตัวมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าบังเอิญในรอบนี้มันมีข้ออ้าง และข้ออ้างก็คือวัยชราอายุมากย่าง 82 ปีของไบเดนเนี่ยไปต่อไม่ไหว ก็เลยเป็นข้ออ้างในการที่จะเปลี่ยนตัว ปัญหาเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่การเปลี่ยนตัว และปัญหามันไม่ใช่ภารกิจ และความมุ่งมั่นในการเอาชนะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คนที่ 45 หรอกที่กำลังจะกลับมาเป็นคนที่ 47 ปัญหาก็คือว่าผู้ซึ่งได้รับการเสนอชื่อขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยเป็นรองประธานาธิบดีที่เอาจริง ๆ แล้วในรอบที่มีการหาเสียงแข่งขันกันในบรรดาผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของพรรคเดโมแครตในรอบที่แล้วเนี่ยคนซึ่งได้รับการเสนอชื่อขึ้นมาแทนไบเดนรอบนี้ซึ่งคือรองประธานาธิบดีเนี่ยเป็นคนซึ่งไม่เคยได้รับความนิยมจากประชาชน ในการเลือกตั้งสนามใหญ่เลย คือในแต่ละรอบซึ่งมีการแข่งขันเลือกตัวแทนพรรคเนี่ยแฮร์ริสเนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงที่จะสามารถที่จะเอาชนะโจไบเดนได้ เอาจริงรอบโน้นที่เคยแข่งขันกันใน primary ของพรรคเดโมแครตอะแฮร์ริสเนี่ยเป็นคู่ปรับกับทูซี่กาบอตซึ่งทูซี่กาบอตเนี่ยเขาเป็นเดโมแครตที่นอกคอกนะเขาจะเป็น anti คลินตันเดโมแครตเธอก็จะได้รับความนิยมจากประชาชนที่เลือกพรรคเดโมแครตที่ไม่ชอบฮิลลารีคลินตันซึ่งก็มี แต่ว่าไปมาคามาลาและตูซี่แกบอตเนี่ยคือคู่รองของการจัดทำ primary รอบที่แล้วในปี 2020 ที่ไบเดนเนี่ยนอนมา คือไบเดนเนี่ยนอนมาแล้วก็นำใน primary ของเดโมแครตในปี 2020 ส่วนแฮร์ริสเนี่ยต้องมานั่งรับมือกับตูซี่แกบอต เอาจริงท่านเหลือแค่ตูซี่แกบอต นะครับซึ่งเป็นนักการเมืองจากมลรัฐฮาวาย ถ้าเหลือแค่ตูซี่แกบอตเนี่ย แล้วมีคามาลาแฮร์ริสเนี่ยเหลือแค่2คนนี้เผลอๆตูซี่แกบอตชนะคามาลาแฮร์ริส งั้นคามาลาไม่ได้เคยเป็นแคนดิเดตแนวหน้า ซึ่งจะมีโอกาส ชนะ primary ของพรรคเดโมแครตได้เลย ปัญหาในรอบนี้ก็คือว่าจังหวะในการถอนตัวของประธานาธิบดีไบเดนก็คือถอนตัวในเวลาซึ่งผ่านช่วงเวลา ที่พรรคเดโมแครตของสหรัฐเนี่ยจะมีโอกาสจัด primary ได้แล้ว พรรคเดโมแครตของสหรัฐไม่มีเวลาจัด primary แล้ว เพราะว่ามันอยู่ในช่วง 3 เดือนสุดท้าย เพราะฉะนั้นพอประธานาธิบดีถอนตัวเนี่ย จู่ๆจะมานั่งทำ primary ที่ไอโอวา นิวแฮมป์เชียร์ เนวาดา แมสซาชูเซตส์มันทำไม่ทันแล้ว ก็คือรองประธานาธิบดีก็เลยมีโอกาสในการยกหูโทรศัพท์ แล้วก็ดึงให้บรรดา delegate คณะผู้บริหารของพรรคเดโมแครตหลายคนเนี่ยมาสนับสนุนเธอ โดยที่เธอไม่ต้องชนะในกระบวนการการ primary เลย โอเค ไม่เป็นไร เอาจริง ๆ แล้วการที่ไม่ต้องชนะใน primary แล้วเป็นรองประธานาธิบดีแล้วขึ้นมาแทนประธานาธิบดีเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดขึ้นในกรณีที่รองประธานาธิบดีเนี่ยเป็นคนซึ่งประชาชนมีความนิยม และบังเอิญคามาลาก็เป็นคนซึ่งประชาชนไม่ได้นิยม คือในบรรดาสุภาพสตรีซึ่งมีแววว่าจะเป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีของพรรคเดโมแครตในสหรัฐได้เนี่ย ซึ่งมีหลายคนนะฮะที่มีประสบการณ์และมีบารมี แล้วก็มีความรู้ความอ่าน แล้วก็มีความชาญฉลาด แล้วก็มีความเก่งเนี่ยคือพูดง่ายๆคือผู้หญิงเก่งๆในพรรคเดโมแครตเนี่ยเยอะ ตั้งแต่ตูซี่กาบอตเมื่อก่อน แต่ว่าตูซี่เขาออกจากพรรคไปแล้ว แล้วก็เขาก็ไปแนวเชียร์ทรัมป์ละ แต่ว่ามีคนอื่นซึ่งมีความพร้อม แต่บังเอิญจังหวะในชีวิตมันอาจจะไม่ให้ หรืออาจจะไม่ได้มีความทะเยอทะยานเท่ากับคามาลา กรณีของฮิลลารีคลินตันนี่ก็เป็นประธานาธิบดีผู้หญิงคนแรกก็ยังได้ กรณีของมิเชลโอบามา ถ้ามีความต้องการทางการเมือง เช่นสามี เธอก็เป็นคนซึ่งประชาชนอเมริกันนั้นรักและเคารพ แต่แทนที่จะได้มิเชลโอบามาหรือฮิลลารีคลินตัน comeback และแทนที่จะได้ดาราดังอย่างจอร์จคลูนี่ซึ่งไม่กล้าลงเอง คลูนี่เนี่ยอยู่เบื้องหลัง ดึงนายทุนใหญ่มาสนับสนุนแฮร์ริส แล้วก็เทไบเดนในวินาทีสุดท้าย แต่ตนเองไม่กล้าลง แทนที่จะได้ดเวนเดอะร็อกจอห์นสันที่พี่น้องประชาชนชาวอเมริกันนิยม แทนที่จะได้แม้กระทั่งแกวินนิวซัมซึ่งก็ยังดีกว่าคามาลาแฮร์ริสแกวินนิวซัมเป็นผู้ว่าการมลรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยซึ่งเขาไม่ต้องการลงในรอบนี้เนี่ยนะเขาไม่ต้องการชนกับทรัมป์เขาเล็งเล่นการเมืองรอบหน้าเนี่ยนะฮะแทนที่คุณจะได้บุคลากรต่างๆ เหล่านั้น ซึ่งประชาชนค่อนข้างนิยมและมีเสน่ห์เขาเรียกว่ามีoomph factor มี personality ที่น่าเอ็นดู แทนที่คุณจะได้ The Rock Newsom Clooney Michelle หรือ Hillary คุณได้คนซึ่งไม่เคยพิสูจน์ตนเองว่าสามารถชนะการเลือกตั้งในสนามใหญ่ได้เลย แล้วคุณได้คนซึ่งเกาะไบเดนมา โดยความที่ไบเดนตอนนั้นถูกแรงกดดันให้เลือกรองประธานาธิบดีที่ต้องเป็นผู้หญิงและเป็นคนผิวสี ซึ่งเป็นคอนเซปต์ DEI Diversity Equity Inclusivity Ratio เป็นนโยบาย DEI คือเอาง่ายๆคือว่า มีความรู้สึกผิดต่ออดีตและการกดขี่ในเชิงการปกครองในยุคสมัยเดิม ที่ไม่เปิดโอกาสให้ผู้หญิงมีสิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็มีการค้าทาสซึ่งเป็นคนผิวสีคนแอฟริกันอเมริกันโดนค้าเป็นทาส กลายเป็นว่ามีความรู้สึกผิดต่ออดีตก็เลยต้องมีนโยบาย DEI ในยุคนี้ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าประธานาธิบดีไบเดนต้องเลือกผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงผิวสีไปเป็นรองประธานาธิบดีให้ได้ ทั้งที่จริงแล้วผู้หญิงหรือคนผิวสีด้วยลำแข้งของตนเองเป็นประธานาธิบดีสหรัฐได้อยู่แล้ว โอบามาเป็นประธานาธิบดีผิวสีไปได้อยู่แล้ว โดยที่ฝีมือศักยภาพและ story และก็มันสมองของตนเอง แต่ว่าไบเดนมีความรู้สึกว่าจะต้องเอานโยบาย DEI เนี่ยมาใช้แล้วก็มาเลือกคามาลาให้เป็นคามาลาก็โชคดี เพราะบังเอิญเป็นผู้หญิงแล้วก็ผิวสีทั้งที่บรรพบุรุษเนี่ยไม่ได้เป็นทาส คือบิดาของเธอเนี่ยเป็นคนผิวสีก็จริงแต่ว่าเป็นคนผิวสีที่เป็นครูบาอาจารย์ สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด นะลำบากมากนะมาจากจาเมกาแล้วก็มาสอนอยู่ที่สแตนฟอร์ดจบปริญญาเอก แม่ของเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงซึ่งทำงานวิจัยเก่งมากเป็นอาจารย์นะจบจากมหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์คือทั้งคู่เนี่ยเป็นระดับ PhD อ่ะนะฮะเรียนเก่งทั้งคู่ แล้วก็ไม่ใช่ครอบครัวซึ่งเผชิญกับการใช้ชีวิตที่ยากลำบาก เป็นครอบครัว immigrant ก็จริง และผิวสีก็จริงแต่แม่เป็นเชื้อสายอินเดีย พ่อเป็นเชื้อสายอเมริกา เธอไม่มี story ที่แท้จริงที่เชื่อมไปถึงความที่เคยเป็นทาส เพราะฉะนั้น story ของเหมือนกับว่า ถ้าบรรพบุรุษเคยถูกกดขี่ แล้วในปัจจุบันต้องมีการเยียวยาผู้ซึ่งเป็นทายาท story นั้นก็ใช้ในการอธิบายเกี่ยวกับโอกาสพิเศษที่คามาลาควรจะได้ อธิบายออกมาแล้วมันไม่มีเหตุมีผล เพราะฉะนั้นเวลาเขาบอกว่าคามาลาคือ DEI Hire คือว่าเขาได้รับ การเลือก เพียงเพราะว่า โอบามาสนับสนุนแอบสนับสนุนช่วงนั้น เพราะว่ามิเชลไม่ชอบคามาลา แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเธอเป็นคนผิวสี ซึ่งเธอก็ไม่ใช่แอฟริกันอเมริกัน เธอเป็นคนผิวสีเพราะว่าแม่แม่เธอเป็นคนอินเดีย และพ่อเธอเป็นคนจาเมกา ที่ฐานะดี เรียนเก่งด้วย เรียนเก่งกว่าเธอซะอีก ถ้าดูประวัติการศึกษาของคามาลาทั้งในระดับปริญญาตรีและปริญญาโทเนี่ยไม่ได้เรื่อง นะครับ เรียนเก่งแล้วก็มีปริญญาจากสถาบันการศึกษาชั้นนำสู้ในยุคสมัยของบิดามารดาเธอไม่ได้ ส่วนใหญ่ในรุ่นลูกเนี่ยมันจะค่อยๆมีการพัฒนาด้านการศึกษามากขึ้น กรณีของคามาลานี่คือ drop ลง แล้ว story ของคามาลามันไม่ check out แล้วก็เธอไม่มีเสน่ห์นอกเหนือไปจากนั้น ประชาชนไม่นิยม เสร็จแล้วในขณะเดียวกันมันมีคนอื่น ซึ่งสามารถเสนอตนเองขึ้นมาเป็นตัวแทนพรรคได้ดีกว่าเยอะแยะมากมาย แต่ว่าไม่ได้รับการเสนอชื่อ เพราะฉะนั้นในรอบนี้มันก็เลยมีบางสิ่งบางอย่างซึ่งขาดหายไป ประชาชนชาวอเมริกันที่เป็นสมาชิกพรรคเดโมแครตควรจะมีสิทธิ์ในการเลือกตัวแทนพรรคที่ตนเองนิยม ไม่ใช่จู่ๆถูกบีบบังคับโดยแกนนำพรรคหรือในทุนว่าจะต้องเป็น DEI Hire คนนี้ อย่างไรก็ดีนะครับ ผมจะเชื่อมประเด็นต่อไปถึงเรื่องของการเลือกตัวแทนพรรคเดโมแครตย้อนกลับไปในปี 1952 และปี 1968 คราวนี้ถามว่าในอดีตมันเคยมีไหมกรณีที่ตกลงกันไม่ได้ก่อนการประชุมใหญ่พรรค แล้วก็เป็นการประชุมใหญ่พรรคที่พอเข้าไปถึงมีการเสนอชื่อหลายคน ซึ่งลงสมัครรับเลือกตั้ง เป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีของพรรคเดโมแครตเนี่ยเคยมีนะฮะย้อนกลับไปในยุคสมัยปี 1952 1952 เนี่ยเป็นช่วงเวลาหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่แคนดิเดตของพรรค Republican Dwight D. Eisenhower มาแรงมาก และ Dwight Eisenhower เนี่ยเป็นแคนดิเดตของพรรค Republican ที่มีแววว่าจะชนะการเลือกตั้งอยู่แล้ว แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยแฮร์รี่ทรูแมนเนี่ยไม่ได้มีความพร้อมที่จะลงสมัครอีกรอบหนึ่ง แล้วแฮร์รี่ทรูแมนก็ต้องการให้คนอื่นเนี่ยได้รับการเสนอชื่อขึ้นมา แล้วบังเอิญแคนดิเดตที่ลง primary แล้วก็ชนะ แล้วก็เริ่มได้รับความนิยมจากประชาชน ซึ่งเป็นสมาชิกพรรค Republican เนี่ยเป็นคนซึ่งมีประวัติที่มีความสนิทสนมกับ organized crime ผมจะย้อนกลับไปดูที่การเลือกตัวแทนพรรคเดโมแครตในปี 1952 ในเวลาที่แฮร์รี่ทรูแมนไม่ต้องการลงสมัคร แล้วแฮร์รี่ทรูแมนเองเนี่ยพยายามทาบทาม คนซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าการมลรัฐอิลลินอยส์ ชื่อ Adlai Stevenson Adlai Stevenson ที่2เนี่ยเป็นคนซึ่งแฮร์รี่ทรูแมนไว้วางใจแล้วก็ต้องการให้ลง แต่ Adlai Stevenson เนี่ยเล่นตัวมาโดยตลอดตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ไม่ต้องการที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยแฮร์รี่ทรูแมนความที่ตนเองไม่พร้อมลงต่อเนี่ยก็จีบจีบไปเรื่อยๆ แต่ว่าในขณะที่จีบเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยมีสวซึ่งได้รับความนิยมจากประชาชนในระดับหนึ่ง แล้วก็สามารถกวาดคะแนนเสียงไปได้ สวคนนั้นมีชื่อว่าเอสเตสคีฟอเวอร์เอสเตสคีฟอเวอร์เนี่ยในช่วงระยะกลางของการลงสนามรับสมัครรับเลือกตั้งในระบบ primary ที่มีอยู่เนี่ยในเวลานั้นเอสเตอร์ถูกเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มอาชญากรรม ซึ่งก่อการอาชญากรรมเป็นระบบเขาเรียกว่า organized crime แล้วเอสเตอร์คอฟเวอร์แมนในที่สุดเนี่ยภาพพจน์เนี่ยไม่ค่อยดี แล้วมันทำให้แฮร์รี่ทรูแมนมีความชอบธรรมในการอ้าง ว่าเมื่อเอสเตสคีฟอเวอร์เนี่ยมีความเชื่อมโยงโดยประวัติกับ organized crime ในสหรัฐเนี่ยแอดไล Stevenson ต้องเสียสละเพื่อชาติ แล้วก็ตอบรับข้อเสนอของแฮร์รี่ทรูแมนลงสมัครรับเลือกตั้งแข่งกับดไวท์ไอเซนฮาวเวอร์ให้ได้ ตอนนั้นมีสวจากมลรัฐจอร์เจียริชาร์ดรัสเซลแล้วก็เอเวอรัลแฮโรแมนมลรัฐนิวยอร์กนะที่ลงสมัครรับเลือกตั้งในเดโมแครตแล้วไปไปมาเนี่ยเมื่อมีการวัดกันเนี่ยนะฮะผู้ที่ได้ delegates มากที่สุดในการเลือกตัวแทนพรรคเดโมแครตในรอบนั้นเมื่อมีการประชุมใหญ่ของพรรคแล้วก็โหวตไปทีละคนน่ะนึกภาพไหมฮะก็คือว่ามีการลงคะแนนแล้วตอนแรกก็มีรายชื่อหลาย ๆ คน แล้วก็ลงคะแนนไปเรื่อย ๆ แล้วก็จะมีคนถอนตัวไปบ้าง ลงคะแนนรอบที่ 1 มีคนถอนตัวไป ลงคะแนนรอบที่ 2 ก็มีคนถอนตัวไป ลงคะแนนรอบที่ 3 ก็มีคนถอนตัวไป จนในที่สุดเหลือคนเดียว บางครั้งก็จะมีการถอนตัวจนเหลือคนเดียว ถ้าผมจะอ่านรายชื่อของทุกคนซึ่งลงสมัครใน Open Convention ของ Democrat รอบปี 1952 นะฮะตอนที่ Truman เขาเลือก Adlai Stevenson เนี่ยแล้วก็พยายามโน้มน้าว Delegates ให้เอาด้วยกับ Adlai Stevenson แล้วก็มีคู่แข่งอยู่ 2-3 คนเนี่ยเอาจริง ๆ โดยรวมเนี่ยคนซึ่งลงสมัครเยอะมาก คนที่ถอนตัวนะฮะหลังจากลงคะแนนเสียงรอบที่ 2 คือวิลเลียมฟูลไบรท์วิลเลียมฟูลไบรท์นะฮะรู้จักไหมครับ สวจากอาร์คันซอ เป็นผู้ซึ่งเคยมอบทุน Fulbright Scholarship ไงฮะนั่นแหละฮะที่มาของชื่อทุนการศึกษา Fulbright นะฮะคนที่ถอนตัวหลังจากรอบที่ 2 ก็เป็นฮูเบิร์ตฮัมฟรีย์ฮิวเบิร์ตฮัมฟรีย์ตอนนั้นเป็นสวของมลรัฐมินนิโซตา ฮิวเบิร์ตฮัมฟรีย์เองเนี่ยในช่วงปี 1968 เขามาลงสมัครรับเลือกตั้งอีกรอบในฐานะตัวแทนพรรคเดโมแครตนะฮะในรอบนั้น เพราะว่าในรอบนั้นบังเอิญเขาเป็น รองประธานาธิบดีของลินดอนจอห์นสันอยู่ แล้วก็แต่ว่าฮิวเบิร์ตฮัมฟรีย์ลงในรอบนั้นก็แพ้ริชาร์ดนิกสันนะฮะแต่ว่าในรอบปี 1952 เนี่ยเขาก็เสนอชื่อนะฮะเป็นสวแล้วก็ถอนตัวหลังจากการลงคะแนนในรอบที่ 2 เสร็จแล้วรอบที่ 3 นะฮะหลังจากที่มีการลงคะแนนไปก็จะมีพอลเดเวอร์นะฮะผู้ว่าการมลรัฐแมสซาชูเซตส์ซึ่งถอนตัว แล้วก็ยังมีสวโรเบิร์ตเคอร์นะฮะจากโอคลาโฮมาซึ่งถอนตัวหลังจากการลงคะแนนเสียงในรอบที่ 2 จริงๆ ยังมีหลายคนนะฮะเอเวอรัลแฮโรแมนก็ถอนตัวหลังจากการลงคะแนนรอบที่ 3 แล้วในที่สุดก็จะมีริชาร์ดรัสเซลจูเนียร์สวจากจอร์เจียซึ่งถอนตัวหลังจากการลงคะแนนรอบที่ 3 แล้วก็ยังมีเอสเตสคีฟอร์เวอร์นะฮะสวจากเทนเนสซีซึ่งถอนตัวจากการลงคะแนนรอบที่ 3 เช่นเดียวกัน ก็เลยเหลือผู้ว่าการของมลรัฐอิลลินอยส์ Adlai Stevenson เหลือเพียงผู้เดียว ในศึกซึ่งเป็น Open Primary คำว่า Open Primary คือไม่ได้มีการล็อกคนซึ่งจะ back ตัวแทนพรรคล่วงหน้าก่อนประชุม ก็คือพอประชุมพรรคไปก็จะมีการเสนอชื่อตัวแทนขึ้นมา มีคน nominate ชื่อ มีคน nominate ชื่อ มีคน nominate ชื่อ แต่ละชื่อก็จะถูกบันทึกลงในบัตร ในบัตรก็จะเปิดโอกาสให้ทุกคนลงคะแนน สมาชิกพรรคที่ไปก็ลงคะแนน พอลงคะแนนกันเสร็จปุ๊บก็จะมีคนซึ่งแพ้เสร็จแล้วก็ถอนตัว ถอนตัวไปถอนตัวมาลงคะแนนไป 3 รอบ พอถึงรอบที่ 4 เหลือ Adlai Stevenson คนเดียว ประธานาธิบดีมีสิทธิ์ในการเลือกคนซึ่งจะขึ้นมาแทนไหม ประธานาธิบดีมีอิทธิพลอย่างสูงต่อ delegates คำว่า delegate ในที่นี้คือคนซึ่งมีอำนาจในการเลือก ซึ่งก็เป็นผู้บริหารพรรคแหละนะฮะ เป็นตัวแทนของสมาชิกพรรคงั้นตัวแทนของสมาชิกพรรคเนี่ยเป็น delegates และ delegates เนี่ยในที่สุดเขาจะเอาตามสิ่งที่ประธานาธิบดีหวัง ยกเว้นว่าประธานาธิบดีไม่มีอำนาจเลย คราวนี้ถ้าเชื่อมมาถึงปัจจุบันประธานาธิบดีคนปัจจุบันมีอำนาจไหมไบเดนก็มีอำนาจในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่มากเท่ากับยกตัวอย่างแนนซี่เพโลซีประธานสภา ยกตัวอย่างอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา หรือบางทีอาจจะเป็นนายทุนพรรคคนอื่นใหญ่ ๆ อย่างเช่น ลูกของจอร์จโซโรสอเล็กซานเดอร์ซาโรสอเล็กซานเดอร์โซโรสอย่าลืมนะฮะเพิ่งแต่งงานกับฮิวมาอาบดีนซึ่งเป็นมือขวาของฮิลลารีคลินตันเป็นเลขาส่วนตัวที่ฮิลลารีคลินตันไว้วางใจอเล็กซานเดอร์ซาโรสจะเอาเงินให้ใครในการเลือกตั้ง อันนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งสำคัญ มันมีทั้งปัจจัยของนายทุน มันมีทั้งปัจจัยของผู้ซึ่งมีบารมีในพรรคโอบามาก็มีบารมี ถ้าโอบามาไม่ back Harris ไม่ endorse Harris ก็เหนื่อย ถ้าแนนซี่เพโลซีรอบนี้ไม่เป็นคนซึ่งที่รั้งไบเดนให้ถอยเนี่ย ถ้าแนนซี่ไม่ back Harris เนี่ยนะฮะไบเดนก็อาจจะไม่ถอย แต่ว่าหลายปัจจัยนะแนนซี่เพโลซีบารักโอบามาอเล็กซานเดอร์โซโรสเยอะแยะมากมาย แต่โดยรวมเนี่ยมันมีกลไกของผู้ซึ่งมีอิทธิพลในพรรคที่จะสามารถโน้มน้าวให้ delegates เนี่ยสนับสนุน candidate ที่ตนเองต้องการ นะแต่ว่าสำหรับผมปัญหาคือในรอบนี้ ซึ่งมันก็ถูกเปรียบเทียบกับปี 52 เหมือนกัน แต่ว่าเอาจริงมันไม่เหมือน นะฮะมันไม่เหมือนแต่ว่าใน 52 มันเป็น Open Convention จริง ๆ ในรอบนี้มันจะเป็น Open Convention อย่างนั้นหรือไม่คงจะไม่ แต่ถ้าเป็นนะมันสนุก เพราะว่าอย่างที่ผมบอกมันมีคนอื่น ซึ่งเป็นที่นิยมของประชาชนและสมาชิกพรรคมากกว่า ถามว่าแต่ละคนที่ผมพูดไม่ว่าจะเป็นคลูนี่ The Rock Newsom Michelle Hillary เนี่ยแต่ละคนเนี่ย เก่งแล้วก็เป็นที่นิยมของประชาชน และเป็นที่นิยมของพรรคเดโมแครตมากกว่าแฮร์ริสไหม ใช่ ห้าคนนี้ชนะแฮร์ริสได้หมด แต่แฮร์ริสเขาล็อกอยู่ ผมอยากเห็น Open Convention เพราะว่าประชาชนได้มีส่วนร่วมในการเลือกตัวแทน ที่มีศักยภาพในการ ที่จะเป็นตัวแทนของพลเมืองทั้งประเทศและก็เอาชนะทรัมป์ได้ นะแต่ว่าอย่างไรก็ดีถ้าเกิดมี infighting มีการทะเลาะเบาะแว้งในพรรคกันเยอะเกินไป แล้วในการประชุมใหญ่เนี่ยนะฮะโหวตกัน 4-5 รอบ แล้วไปไปมาๆมีเขาเรียกว่า internal bickering มีความขัดแย้งในพรรคภายในเยอะมากเนี่ยมันก็ทำให้ประชาชนซึ่งอาจจะเลือกเดโมแครตหันไปเลือก Republican มากขึ้นก็ได้ การที่ล็อกให้แฮร์ริสล่วงหน้าก็ปลอดภัยดีก็คือว่ามันสะท้อนว่าพรรคยังมีความสามารถในการที่จะรักษาความเป็นเอกภาพ แต่ว่าความเป็นเอกภาพที่มีบังเอิญมันอยู่ภายใต้ผู้นำซึ่งไม่ได้เป็นที่นิยมของประชาชน ถ้ามีเอกภาพเช่นนี้แล้วตัวแทนพรรคคือเบอร์นีแซนเดอร์โอ้โห เบอร์นีแซนเดอร์สิได้มีลุ้นแข่งกับทรัมป์ อย่างไรก็ดีการเมืองสหรัฐมันแบ่งกันเป็นครึ่งๆนะฮะ เพราะฉะนั้นต่อให้เป็นแฮร์ริสเนี่ยก็มีโอกาสที่เธอจะชนะได้เหมือนกัน เพราะว่า swing vote เนี่ยมันเอาอะไรไม่ได้แน่ๆหรอกนะในสหรัฐสวิงไปสวิงมาและสวิงไปหาคนไหน คนนั้นก็จะมีโอกาสชนะ บางทีมันชนะกันอย่างฉิวเฉียดนิดเดียว